เรียน ท่านไพบูลย์สุนทรประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี คุณยนรดารองหานาม เลขาธิการหอหอการค้าจังหวัดนนทบุรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนศรี ท่านรองนายกทั้งสองท่าน ท่านเลขานุการนายก องค์การบริหารส่วนตำบลขุนศรี ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมในนามผู้เข้าร่วม กิจกรรมวันต้นไม้ ประจำปีของชาติ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอาสาทำความดีปลูกต้นไม้ สามสิบ ปี กรมคุมประพฤติทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านไพบูลย์สุนทรประเสริฐผู้อำนวยการสำนักคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอาสาทำความดี ปลูกต้นไม้ สามสิบ ปี กรมคุมประพฤติในวันนี้ สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อนุมัติให้วันอาสาบูชา ของทุกปีเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งทุกภาคส่วนได้จัดกิจกรรม วันต้นไม้ประจำปี ของชาติ มาอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นการสร้าง และกระตุ้นจิตสำนึก ให้ประชาชน และเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ และฟื้นฟูทรัพยากรของป่าไม้ของชาติ เป็นการปลูกต้นไม้ในใจคน อีกทั้งช่วยป้องกันและลดมลผลกระทบ จากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ลดมลภาวะ เป็นพิษจากฝุ่น และหมอกควัน ประกอบกับในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เป็นวันสถาปนากรมคุมประพฤติ ครบรอบ สามสิบ ปี จึงได้เชิญชวนหน่วยงาน ในสังกัด กรมคุมประพฤติ ในส่วนภูมิภาคทุกแห่ง ให้ดำเนินกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสถาปนากรมคุมประพฤติร่วมกับ อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี จึงร่วมกันจัดกิจกรรม วันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอาสาทำความดีปลูกต้นไม้ สามสิบ ปีกรมคุมประพฤติขึ้น โดย มีกิจกรรมประกอบด้วยการปลูกต้นไม้ประเภท ไม้ยืนต้น และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชินีราชาภิเษก ภายใต้ชื่อร่วมใจไทย ปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ร้อยล้านต้น ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง หอการค้าจังหวัดนนทบุรี อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี ตลอดจนภาคีเครือข่ายของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลขุนศรี วัดยอดพระพิมล สถานศึกษาในพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ อาสาสมัครคุมประพฤติ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ได้เตรียมการกิจกรรมในครั้งนี้ ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ จึงขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านไพบูลย์สุนทรประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี กล่าวเปิดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอาสาทำความดีปลูกต้นไม้ สามสิบ ปีกรมกรมคุมประพฤติ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ต่อไปครับ
ท่าน ผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ขุนศรี ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลขุนศรี ท่าน รองประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรีท่านยลดารองหานาม ท่านประธานกรรมการอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรีท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ มีโอกาสร่วมงานกับพี่น้องข้าราชการ หอการค้าจังหวัดนนทบุรี คณะอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัด นนทบุรีท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันต้นไม้ประจำปีของชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครบรอบการสถาปนากรมคุมประพฤติ สามสิบ ปีในปีนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ได้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ และเป็นการระลึกถึงการก่อตั้งกรมคุมประพฤติ และเป็นการเผยแพร่ให้สาธารณชนรับทราบถึงบทบาทภารกิจของกรมคุมประพฤติ ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการดูแลแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด ในส่วนของจังหวัดนนทบุรีมีสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี คณะอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรีเป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงานของกรมคุมประพฤติในพื้นที่ ในการคืนคนดีสู่สังคมมาโดยตลอด อาทิการให้โอกาสให้ชีวิต ให้ผู้กระทำความผิดใช้ชีวิตอยู่ในสังคมโดยไม่ถูกควบคุมตัวในเรือนจำ การดูแลผู้กระทำความผิดในชุมชนที่เป็นผู้ใหญ่ เด็กและเยาวชนตามคำพิพากษาของศาล การสงเคราะห์ผู้กระทำความผิด การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้โทษในระบบบังคับบำบัดเดิม จนพัฒนาโปรแกรมอื่นๆเช่น ค่ายศูนย์ขวัญแห่งแผ่นดิน การนำนวัตกรรมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวมาใช้กับผู้กระทำความผิด การติดตามเฝ้าระวังผู้พ้นโทษในคดีอุกฉกรรจ์ที่มีลักษณะพิเศษ การบูรณาการร่วมกับอาสาสมัครคุมประพฤติ เครือข่ายภาคีครอบครัวและภาคประชาชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด เพื่อสร้างความสงบสุขให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไป ผมขอแสดงความยินดีกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรีสังกัดกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม คณะอาสาสมัครคุมประพฤติตลอดจนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกท่าน เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีกรมคุมประพฤติ และเชื่อว่ากรมคุมประพฤติจะเป็นชื่อที่อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป มีบุคลากรที่มีคุณภาพในการปฏิบัติงานเพื่อสังคมและประเทศชาติสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอาสาทำความดีปลูกต้นไม้ สามสิบ ปีกรมคุมประพฤติ และขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ทุกประการขอบคุณครับ
ทั้งหมดนะครับ อาสาทำความดี สามสิบ ปีกรมคุมประพฤติ